เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของการปลูกทุเรียนในประเทศไทยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อเกิดสภาวะโลกร้อนกับอากาศแปรปรวนขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณศิริพรวรกุลดำรงชัยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ กระปุกออมสินตู้นิรภัยแล้วก็กระปุกออมสินอาชีพในฝันจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมในช่วงท้ายปีด้วยการออกสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งเป็นสลากออมสินแบบมีใบสลากนะครับราคารับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทด้วยกันมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับ เงินรางวัลพิเศษนะครับรางวัลละหนึ่งล้านบาทจำนวนยี่สิบรางวัลนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินร่วมส่งเสริมการออมในช่วงท้ายปีนะครับด้วยการออกสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากออมสินแบบมีใบสลากนะครับราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลพิเศษหนึ่งล้านบาทรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับจำนวนยี่สิบรางวัลด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับส่งเสริมการออมช่วงท้ายปีด้วยการออกสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบนะครับราคารับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละหนึ่งล้านบาทคำถามคือมีจำนวนทั้งหมดกี่รางวัลนะครับรางวัลพิเศษที่ว่านี้เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่รางวัลส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับซึ่งผู้ที่จะขอสินเชื่อดังกล่าวสามารถที่จะใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน ในการขอสินเชื่อได้นะครับวงเงิน ที่จะอนุมัติไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินที่ดินจากทางราชการนะครับอัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาวงเงินสินเชื่อไม่เกินสิบล้านบาทส่วนนิติบุคคลวงเงินไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้จนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับลงทะเบียน โดยด้วยการลงทะเบียนขอสินเชื่อผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับขอเชิญชวนผู้ที่สนใจหรือผู้ที่ใช้ทางพิเศษและผู้ที่ใช้บัตร Easy Pass นะครับลงทะเบียนเพื่อสมัครเป็นสมาชิก M-Flow ในการใช้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นบนทางพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้าที่ด่านทับช้าง หนึ่งด่านนะครับที่ด่านทับช้างสอง ด่านธัญบุรีด่านทับช้างหนึ่งนะครับขออภัยด่านทับช้างสองด่านธัญบุรีหนึ่ง และก็ด่านธัญบุรีสองนะครับรวมไปถึงทางพิเศษฉลองรัฐที่ด่านจตุโชติด่านสุขาภิบาลห้า ด่านที่หนึ่งแล้วก็ด่านสุขาภิบาลห้าด่านที่สองนะครับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยซึ่งในอนาคต ยังสามารถที่จะลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม หรือว่าทาง mobile application M-Flow Thai หรือที่จุดบริการ M-Flow บนทางพิเศษระหว่างเมืองก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับ ได้ออกสินเชื่อเคหะนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถ ขอสินเชื่อดังกล่าวเพื่อนำไปใช้ในการซื้อบ้านการสร้างบ้านการต่อเติมหรือว่าการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับโดยการชำระคืนนั้นไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลานานหกเดือนนะครับ สมัครได้ที่ เว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จนถึงวันที่สามสิบธันวาคมนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งว่าหลังจากที่ทางธนาคารได้เริ่มปล่อยสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปรากฏว่าระยะเวลา สิบ เดือนธนาคารได้อนุมัติสินเชื่อเพื่อให้ความช่วยเหลือกับลูกค้ารายย่อยไปแล้วเป็นจำนวนทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนรายด้วยกันนะครับโดยผ่านมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเสริมพลังฐานรากสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า สินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่มีรายได้อิสระและสินเชื่ออิ่มใจวงเงินสินเชื่อรวมกัน สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับรายย่อยแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจวงเงินให้สินเชื่อ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารและก็เครื่องดื่มนอกจากนี้ยังคงเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำมาหากินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณศิริพรวรกุลดำรงชัยนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเรื่องของวิถีในการปลูกทุเรียน สำหรับประเทศไทยเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อเกิดสภาวะโลกร้อนและก็อากาศแปรปรวนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทีเดียวนะครับในการที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับศิริพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอะไรทำให้เรามีที่มาที่ไปว่าจะต้องมาดูศึกษาเรื่องโลกร้อนแล้วก็อากาศแปรปรวนกับการปลูกทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยฮะคุณศิริพรฮะ
ก็คงต้องบอกว่าความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะคะ ที่เกิดขึ้นในประเทศ ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันมีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นนะคะ
อืม
อย่างถ้าเกิดเราจะมองเห็นชัดๆง่ายๆเลยเคยที่เราจะคุ้นเคยและยังจำกันได้อยู่ อย่างเช่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือปีหรือปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าจะมีฝนค่อนข้างมากกว่าปกติอะค่ะ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอิทธิพลของจากภาวะโลกร้อนนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็เป็นอิทธิพลของปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ลานีญานะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจะทำให้มีปริมาณฝนเนี่ยมากขึ้นในทั่วพูดง่ายว่าในทั้งภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทยด้วย
อ๋อทั้งหมดเลยเหรอฮะโอ้
ซึ่งตรงนี้มันเป็นถ้าเกิดเรามองแล้วมันไม่ใช่แค่จุลภาคนะมันเป็นมหภาคด้วย
ฮะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่าไอ้ปรากฏการณ์แบบเนี้ยมันจะสลับกันบางทีมันก็จะมีฝนมากบางทีมันก็จะมีภัยแล้ง
อืม
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยเราจะเห็นจำได้ว่าประมาณปีห้าเก้าตอนนั้นก็มีภัยแล้งเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
นะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรชาวสวนเนี่ยจะต้องอ่าต้องต้องต้องทำความเข้าใจแล้วเรียนรู้เรื่องแบบนี้ให้มากขึ้น
อืม
นะคะดังนั้นอยากจะให้ความรู้เกษตรกรอีกนิดหนึ่งก็คือว่า เวลาเราพูดถึงชนิดของสภาพภูมิอากาศที่มีและปัจจัยภูมิอากาศที่มีผลกระทบต่อการผลิตทุเรียนเนี่ย
ครับ
เราต้องมองได้ว่าคือพวกเนี้ยชนิดของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันก็ได้แก่ วาตภัยก็คือลมใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องของภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วม แต่เราพูดถึงปัจจัยภูมิอากาศปุ๊บเนี่ยมันจะหมายถึงอุณหภูมิปริมาณน้ำฝนแล้วก็ความชื้นสัมผัส
อืม
ซึ่งตรงนี้มันมีผลกับเรื่องของการผลิตทุเรียน ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยค่ะ
ครับยังไงฮะ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันจะมีผลกับพูดง่ายว่ากับการพัฒนาการของต้นทุเรียน
อืม
ตั้งแต่การออกดอกติดผลจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวเลยค่ะ
ครับ อ๋อแสดงว่าจริงๆธรรมชาติทุเรียนเนี่ยต้องพึ่งธรรมชาติอยู่ถูกไหมฮะ
คือค่ะคือคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าการทำสวนเนี่ย หนึ่ง ก็เป็นฝีมือของเกษตรกรครึ่งหนึ่งเนาะซึ่งส่วนธรรม
อ่าอ่าครับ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 
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คือธรรมชาตินี่แหละค่ะ
อ๋อไม่ได้แปลว่าเราเราเรานึกจะปลูกที่ไหนก็ปลูกได้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
คือสมัยก่อนธรรมชาติ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะทุเรียน
อ๋อ
เขาก็เขาก็เป็นพืชที่พูดง่ายว่าเติบโต
ครับ
เป็นพืชที่เติบโตเร็วนะคะเพราะฉะนั้นการที่พืชที่เติบโตเร็วเนี่ยแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเขามีผลผลิตค่อนข้างเยอะลูกเขาโต
ฮะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใช้ต้องใช้อาหารใช้อะไรค่อนข้างเยอะกว่าพืชตัวอื่น้
เยอะ โอ
เพราะฉะนั้นมันเลยนะให้ทุเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพืชที่ถ้าเกิดเทียบแล้วคืออ่อนแอ
อ่อนแออืมครับ
กว่าพืชชนิดอื่น แล้วก็มันอ่อนไหวกับกับปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพออากาศสภาพอากาศมันแปรปรวนปุ๊บมันก็จะมีผลกับทุเรียนค่อนข้างเร็วและไว
อืมภาษาชาวบ้านคือมันก็ไม่ออกลูกเลยอะนะฮะพูดง่าย
นะคะ ใช่ค่ะใช่อย่างถ้าเกิดขึ้นอยู่ว่ามันมันไปกระทบอย่างช่วงไหนอย่างเช่นถ้าเกิดปกติหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะทุเรียนเขาก็จะต้องเตรียมเตรียมต้นใช่ไหมคะเพื่อจะชักนำให้มีใบเยอะๆเพื่อสำหรับเลี้ยงออกดอกติดลูกอย่างเงี้ยไว้เลี้ยงลูกแต่ปรากฏว่าพอมันฝนเยอะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแตกใบอ่อนปกติเนี่ยทุเรียนแตกใบอ่อนประมาณสามชุดก่อนที่จะออกดอก
อืม ฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ
พอฝนเยอะเนี่ยปีนี้ก็ชาวสวนเริ่มบ่นละ
อืม
พวกที่ทำนอกฤดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าแตกใบอ่อน
อืม
หรือทุเรียนหรือชาวสวนที่เตรียมที่จะออกดอกแล้วก็มีฝนเยอะก็แตกใบอ่อนอีกชุดหนึ่งก็กลายเป็นสี่ชุด
เอ้า
มันก็จะออกดอกล่าช้าออกไปอะค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
ปีนี้ก็น่าน่าจะกระทบกับภาคตอนออกแล้วว่าปกติแล้วช่วงเนี้ย มันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวเนี่ยปกติแล้วเขาจะออกเขาจะเริ่ม
เริ่มแล้วใช่ไหมฮะอืม
ชักนำการออกดอกใช่ค่ะทีนี้พอมีฝนปุ๊บเขาก็แตกใบอ่อนอีกอีกชุดหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นการออกดอกจะออกดอกได้แต่เมื่อใบอ่อนชุดนี้แก่ค่ะ
อ๋อครับครับ
ก็อาจจะล่าช้าไปประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วโหนี่แสดงว่าธรรมชาติมีผลกับเขาอย่างที่คุณศิริพรบอกเมื่อสักครู่จริงๆนะฮะ
ค่ะค่ะ มีมีผลเยอะมากเลยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีผลอีกเช่นว่าเพราะทุเรียนเขาอ่อนแอถ้าถ้าโดนน้ำท่วม
ครับ
ประมาณ สามสี่ วันหลังจากน้ำลดเนี่ยเขาจะต้นถ้าเกิดต้นที่อ่อนแอนะคะต้นก็จะใบเหลืองแล้วก็ร่วงและอาจจะตายได้นะคะ
โอ้โหถ้าปลูกมานานก็เสียดายแย่เลยนะฮะ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ชาวสวนเองจะต้องยอมรับ
เออ
แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นปัญหาด้วยค่ะว่ากับการที่ชาวสวนเนี่ยไปกระจายพื้นที่ปลูกในพื้นที่อ่าภูมิภาคต่างๆนะคะเดี๋ยวก็คงจะพูดต่อไปค่ะ
อ่าฮะ กับกับต่อต่อเชิญต่อเลยให้จะต่อคุณศิริพรกำลังนึกกำลังนึกถึงทุเรียนนนท์นึกถึงอะไรพวกนี้เขาต้องมีน้ำที่สถานที่ในการรองรับน้ำเพื่อไม่ให้มันท่วมอยู่แล้วนะฮะปกติ
ก็จังหวัดนนท์เนี่ยค่ะน้ำท่วมบ่อยมากถ้าเกิดเราไปดูในอดีตนะคะจังหวัดนนท์เนี่ยน้ำท่วมตั้งแต่สองสี่แปดห้าเลยมั้งคะ
ใช่ ฮะ ครับ
แล้วก็จะแล้วก็มาไล่มาเรื่อยเลยจนกระทั่งถึงปีห้าสี่มหาอุทกภัย
เป็นที่สวนนะฮะอืม
ซึ่งตอนนั้นจังหวัดนนท์ค่ะ สวนจังหวัดนนท์นี่ล่มเกือบหมดเลยนะคะ
ครับ
จะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่ก็เหลือแค่ประมาณสี่สิบกว่าไร่นะคะ
ตอนเนี้ยเหรอฮะ
หลังจากนั้นก็ค่ะปีปีห้าสี่เนี่ยค่ะ
โอ้ อ๋อครับครับครับ
ทุเรียนที่ที่นนท์จะเป็นทุเรียนที่ออกลูกปัจจุบันเนี่ยคือต้นทุเรียนที่ไปปลูกใหม่นะคะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะตอนนั้นก็เอาต้นทุเรียนพันธุ์ต่างๆพันธุ์พื้นเมืองที่ตอนนั้นศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีรวบรวมเอาไว้
ครับ
เอาขยายพันธุ์แล้วกลับไปให้จังหวัดนนท์ปลูกค่ะ
ครับอ๋อปีทุเรียนใหม่อืม
ตอนนี้ก็เลยเป็นต้นที่เริ่มให้ผลผลิตละ
อ่าฮะแล้วราคาจะเป็นแสนอีกไหมฮะ
ก็อันนี้อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็การดูแลจัดการแล้วก็สภาพพื้นที่ของเขาที่ทำให้มันมีลักษณะทุเรียนที่เฉพาะของเขาเองค่ะ
อ่า สภาพน้ำสภาพดินน้ำทะเลท่วมถึงขนาดไหนอะไรยังไงด้วยสารพัดอย่างนะฮะอืม
ค่ะก็สมควร ค่ะเพราะว่าพื้นที่เขาแพงมากนะคะแล้วก็ชาวสวนดูแลจัดการเป็นอย่างดีค่ะ
โอ้โหประคบประหงมยิ่งกว่าอะไรทุกพวง
ค่ะนะคะเพราะว่านั้นก็นั้นถึงได้บอกว่าของของดีมีน้อยค่ะอันนั้น
ครับ ใช่ฮะใช่
เอ่อผู้ซื้อก็ยินดีที่จะจ่ายนะคะ
ครับทีนี้ถ้าถ้าเราจะต่อสู้หรือว่าประคับประคองให้ทุเรียนเขาอยู่กับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันจะต้องเริ่มหลักหลักคิดยังไงก่อนคุณศิริพรนะ
คือก็ต้องเข้าใจพืชเนาะ
เข้าใจพืชอืม
เพราะฉะนั้นค่ะต้องเข้าใจพืชตรงนี้ค่ะคือทุเรียนเนี่ย พูดง่ายว่าการที่จะ ทำพูดง่ายว่าปลูกไม้ผลให้ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
หนึ่งเกษตรกรหลักหลักหลักพื้นฐานเลยนะคะที่เป็นที่เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง คือเกษตรกรต้องต้องเข้าใจพืช
อืม
จะต้องรู้ว่าพืชทุเรียนเนี่ยมันเป็นมันเป็นยังไง มันต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เราต้องดูแลจัดการเขายังไง
อ๋อ
นะคะอันที่สองคือต้องเข้าใจสารคือพูดง่ายว่าไม่ว่าจะใช้ปุ๋ยใช้ยาฮอร์โมนหรือต่างๆเพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่อย่างที่บอกอ่อนไหว
ครับ
แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เกษตรกรใส่ปัจจัยการผลิตเข้าไปเนี่ยเขาจะตอบสนองเร็วมาก
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นในทางบวกเขาก็จะเติบโตดีให้ออกดอกติดผลดีให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
ครับ
ในทางเดียวกันถ้าเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมหรือเปลี่ยนแปลงเร็วเขาก็ได้ผลกระทบเร็วเช่นกันอย่างเช่นอาจจะดอกร่วง
อืม ฮะ
ผลร่วง นะคะหรือคุณภาพเนื้อไม่ดี
อืม
นะคะและอันนี้คือเรื่องของที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
ครับ
นะคะหรือปัจจัยสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นชาวสวนเองจะต้องเข้าใจและผสมผสานพูดง่ายว่าทั้งสามปัจจัยนี้เข้าร่วมกัน
โอ้ไม่ง่ายนะฮะเออ
ถ้าเกิดเขาเข้าใจและจัดการได้ถูกต้องใช่ค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จในการทำสวนไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียน
ครับครับคือณวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะไปคุมโปงเขาได้ใช่ไหมฮะ
ยังค่ะยังคือพูดง่ายว่าชาวสวนต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
โอ้ครับครับ
อย่างเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่า ตอนเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เข้าใจพืชเพราะทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนไหวแล้วก็ต้องมีการจัดการมากและซับซ้อนอันนี้เกษตรกรที่จะปลูกทุเรียนต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นนะคะ
ใช่ ฮะไม่อืม
เขาจะไม่เขาจะไม่เหมือนพืชอื่นที่บอกว่า อ่าฝากธรรมชาติ
ทิ้งทิ้งไว้
ดูแล ได้เงี้ยจะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะคะ
ฮะฮะ ต้องดูแลละเอียดต้องเข้าใจเขาเลยนะฮะตั้งแต่พื้นฐานอืม
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ แล้วโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันมีผลกระทบกับทุเรียนมากแล้วก็ถี่ขึ้น
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่คนมักจะลืมจะมองจากว่าน้ำท่วมภัยแล้ง สิ่งที่กระทบที่ที่เคยสอบถามจากชาวสวนที่ไปสัมภาษณ์ตอนที่ที่ทำวิจัยอะค่ะ
ครับ
ชาวสวนจะบอกเลยว่าที่กระทบเขาแล้วเขารับรู้ได้ถี่และบ่อยที่สุดคือลมนะคะ
ลมเหรอฮะ
วาตภัย
อ๋อลมอืม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกฤดูกาลเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนก็จะแบบมีพายุฤดูร้อน
ครับ อ่า
นะคะหน้าฝนเนี่ยก่อนฝนตกก็จะมีพายุฝน
หมายถึงลมกระโชกอะไรพวกนี้แหละฮะ
ลมแรง ใช่ค่ะใช่เราจะเห็นแล้วก็พอหน้าหนาวก็จะมีลักษณะของลมแรงลมกรรโชกเช่นเดียวกัน
อ่าฮะฮะฮะ
จะช่วงหลังเราจะได้ข่าวประจำเลยว่าหนึ่งลมแรงลูกร่วงใช่ไหมคะต้นโค่น
อ่า ลูกร่วงบ้างต้นไม้หักบ้างอะไรบ้างอืม
ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าเกิดขึ้นถี่มากเลยนะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะอย่าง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 กรณีแบบนี้ก็คือทำให้เสียหายคือผลผลิตร่วงหรือไม่ถ้าเกิดหนักหนาสาหัสก็คือว่าต้นโค่นเลยก็คือคือต้องปลูกใหม่
ครับ ต้องปลูกใหม่ใช่
ชาวสวนก็จะเสียโอกาสค่ะต้องเสียก็เสียโอกาสในการที่จะได้ผลผลิตอีกหลายปีกว่าต้นทุเรียนปลูกใหม่จะให้ผลผลิต
อืม โอ้โห แล้วปลูกมาจะโตแล้วจะโดนลมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
นะคะ ก็มีความเสี่ยงค่ะนะคะ
<laughs> โอ้เหนื่อยแทน
เพราะฉะนั้นอีกอันนึงอากาศร้อนอากาศร้อนนี่เราก็ถ้าล่าสุดก็จะประมาณปีห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้านี่เกิดภัยแล้งต้องซื้อน้ำกันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า
แล้วรุนแรงขนาดที่ว่าต้นตอนนั้นส่วนแหละส่วนไหนจะแล้งตอนช่วงฤดูร้อนก็คือประมาณมีนาเมษาซึ่งก็เป็นช่วงที่มีผลผลิตพอดี
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นชาวสวนก็ต้องคือบางคนจริงๆควรต้องตัดลูกทิ้งอ่าต้องลูกทิ้งแต่บางคนเนี่ยก็พยายามที่จะแบบพูดง่ายซื้อน้ำ
ก็ต้องยอมลงทุนนะนะฮะ อืม ครับเสียดาย
แล้วก็ประคับประคองถึงที่สุดหลังจากนั้นต้นก็ตายค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะอันนี้ก็มีปัญหานะคะแล้วพอสมมติตอนนี้เนี่ย จะมีการเอาไปทุเรียนเนี่ยไปปลูกตามทางพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือทางตะวันตกทางฝั่งผาภูมิไปทางโคราชไปทางอีสาน
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลกระทบอีกค่ะเพราะว่า ทุเรียนเนี่ยเขาไม่ทนหนาวมาก
โอ้โห
คือเขาปลูกได้เกิดเป็นสภาพต้นนะคะแต่ถ้าเกิดหนาวประเภทต่ำกว่าสิบห้าองศาลงไปหลายๆวันอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็พูดง่ายหรือต่ำกว่าสิบเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสัก อย่างที่เคยไปที่เอ่อที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะตอนช่วงนั้นปีนั้นหนาวจัด
ครับ โอ้โหศรีสะเกษนี่เย็นนะฮะ
เอ่อเขาบอกว่า
อ่า
ใช่ค่ะปีนั้นเขาหนาวน่าจะต่ำกว่าสิบมั้งค่ะสิบองศาเขาบอกว่าหลังจากนั้นสองอาทิตย์เนี่ยเอ่อใบต้นทุเรียนร่วงหมดเลย
โอ้โห ใช่ใช่ โอ้โห
เหลืองร่วงเต็มเต็มพื้นดินเลย
ครับ
อันนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่หรือว่าถ้าเกิดรู้ว่าดอกบานนะคะ
อืม
ดอกบานในช่วงตอนหน้าหนาว อันนี้ก็จะมีผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะว่ากรองเกสรตัวผู้เขาเนี่ย
ครับ
เขาจะพูดง่ายว่า มันจะไม่ ความไม่มีชีวิตนะคะมันจะไม่เกิดการผสมเกสรขึ้นก็ทำให้การผสมเกสรได้น้อย
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับการที่เอาทุเรียนไปปลูกในพื้นที่ที่หนาวอย่างเช่นทางเชียงใหม่เชียงราย
อืมเอ่อจะจะมีข้อยกเว้นนิดนึงไหมฮะอย่างเช่นเอ่อทุเรียนที่มันเป็นพื้นถิ่นอยู่แล้วอย่างกรณีหลงหลินลับแลอะไรพวกนี้ฮะ
นะคะคือ อันนั้นถ้าเกิดสมมติว่าอันนั้นคือเขาอาจจะปรับสภาพ
ปรับสภาพอ๋อ
เพราะว่า จังหวัดทางจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยปลูกทุเรียนมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิฮะ <laughs> สงสัย
ทุเรียนอายุประมาณสองร้อยปีที่อุตรดิตถ์
ครับครับ
เพราะฉะนั้นทุเรียนถ้าเกิดเป็นแต่เขาจะเป็นทุเรียนพื้นเมือง
ทุเรียนพื้นเมืองอืม
ใช่ค่ะซึ่งเขา โตที่นั่นเติบโตที่นั่นอย่างเงี้ย
ครับ เขาก็ปรับตัวได้ใช่ไหมฮะอืม
เขาปรับตัว ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ที่เกษตรกรเอาไปปลูกเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์การค้าอย่างเช่นหมอนทองกระดุมชะนีก้านยาวอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ ซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่เลย
ซึ่งตรงนี้เขา ค่ะ ถ้าเกิดเขาปลูกไปนานๆแล้วปรับตัวไปเรื่อยๆแต่ว่า อันนั้นไม่ใช่เพียงแต่ให้ทุเรียนปรับตัวเราเองก็ต้องช่วยด้วยเกษตรกรก็ต้องอาจจะต้องมีการช่วยในเรื่องของเวลาที่เกิดภาวะอย่างเช่นหนาวจัดอย่างเงี้ย
โอ้ครับ ครับ
เราก็เคยมีคำแนะนำก็คือว่าจะต้องมีการโชยน้ำหรือการให้น้ำบริเวณโคนต้น
อืม
นะคะ ก็จะช่วยทำให้เกิดความร้อนแฝงและทำให้อุณหภูมิในทรงพุ่มเนี่ย มันสูงขึ้นก็จะช่วยลดค่ะ
ลดลงฮะ อ๋อสูงขึ้นใช่ใช่ใช่อืม
ก็จะทำให้อุณหภูมิค่ะมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ให้เขาพ้นภาวะวิกฤตหนาวจัด ซึ่งอาจจะลงมาหวบแบบประมาณประมาณสองสามวันอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
พอมันผ่านพ้นไปได้ต้นไม้ก็อุณหภูมิมันสูงขึ้นมันก็ปรับตัวได้
ครับแบบจะได้ต้ององค์ความรู้มีเยอะเหลือเกินคุณศิริพรมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าเกิดใครใครคิดหรือว่าใครจะทำหรือว่าใครจะต้องปลูกทุเรียนหรือว่าจะต้องทำให้เขาอยู่ให้เรากับเราให้ได้เนี่ยควรจะไปศึกษาข้อมูลจากไหนยังไงฮะ
นะคะ ก็ศึกษาได้จากในเว็บไซต์นะคะ เข้าไปเว็บไซต์ของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีก็ได้ค่ะ
ครับ อ่าครับ
จะมีเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตทุเรียน
อืม เข้าไปอ่านอืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ปลูกค่ะค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ข้อมูลพวกนี้
ครับ
นะคะ แล้วอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำขังเรื่องของอะไรเวลาที่เกิดปัญหาภัยแล้ง
อ๋อ
นะคะ ตรงนี้จะมีคำแนะนำต่างๆเลยค่ะ ว่าเวลาที่เกิดภาวะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะต้อง ปรับเพื่อง่ายว่าปรับตัวตั้งรับยังไง แล้วก็จัดการกับต้นไม้ยังไงอะทั้งก่อนและหลังค่ะ
ครับ อืมครับติดตามกันได้อืม
จะเป็นประโยชน์กับสวนค่ะนะคะ
ครับ ลองดูนะฮะจะได้อยู่กับทุเรียนจะได้อยู่กับเราต่อไป <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีกิน
ค่ะ เพราะว่าทุเรียนตอนนี้พูดง่ายว่าเมืองไทยประเทศไทยก็เป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ
ครับ
เราก็อยากให้ประเทศไทยรักษาแชมป์ตรงนี้ไว้ เพราะว่าเกษตรกรเราเก่งมากนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาใหม่
อืม อ่าฮะต้องช่วยกัน
ที่มันอาจจะอาจจะเข้ามาที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวต่อไปค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับกับคุณศิริพรวรกุลดำรงชัยนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงทำมาหากินท่านผู้ฟังครับ ก็ไปเฉลยคำถามกันครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ส่งเสริมการออมในช่วงท้ายปีด้วยการออกสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากออมสินแบบมีใบสลากนะครับราคารับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทด้วยกัน ผู้ที่รับฝากก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลพิเศษนะครับรางวัลละหนึ่งล้านบาทคำถามคือมีจำนวนทั้งหมดกี่รางวัลคำตอบคือยี่สิบรางวัลนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ